สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนี่นะครับปอนะครับวันนี้จะมาสอน เปลี่ยนตัวละครใน มายคราฟนะครับ ขั้นแรกครับให้เราเข้า อินเทอร์เน็ตครับ ครับ แล้วเขียนว่า skin Minecraft นะครับ จะภาษาอังกฤษหรือไทยก็ได้นะครับ ผมใช้ภาษาไทย แล้วก็เข้าอันแรกนะครับ รอสักครู่นะอาจจะถ้าใครของใครเป็นแบบนี้นะครับถ้าอยากจะเห็นเต็มตัวก็กดอันนี้ครับ มันก็จะเห็นเต็มตัวนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนดูนะครับ นี่ครับกดเลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายนะครับ มี 11,810 หน้านะครับ ถ้าเราถูกใจตัวไหนมันก็จะขึ้นนะครับอันนี้มันแหลกนิดนึงครับนี่ครับมันก็จะขึ้นเป็นรูปนี้ ถ้าคุณสนใจตัวไหน อย่างเช่น เอาตัวไหนดี ถ้าคุณสนใจตัวนี้นะครับให้คุณคลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราโหลดสักหน่อยนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ถ้าคุณสนใจตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ครับ คุณก็เอาตัวนี้มาให้คุณก๊อปชื่อมันไว้ครับก๊อปชื่อตรงนี้ครับ นี่ครับก๊อปชื่อไปกดคัดลอกนะครับ หลังจากนั้นครับตรงนี้ครับปิดเลยได้เลยครับ จากนั้นเข้า Minecraft ครับ มันก็ไม่ยากเลยนะครับง่ายมากเลยแค่ก๊อปชื่อ จากนั้นก็ลบตรงนี้ออกครับ แล้ว ให้เราเอาชื่อที่เราก๊อปมาใส่ไปเลยครับ จากนั้นกดเข้าได้เลยครับ ก็จะเป็นนะครับ นี่ครับแล้วก็ลบออก ใส่ไป ก็เข้าไปเลยครับ ครับเนี่ยแล้วก็กด ดูนะ ครับมันก็จะเป็นตัวละครที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ